คำเตือน นี่เป็นแค่แนวทางเท่านั้น จะเล่นก็เล่น ไม่เล่นก็ไม่เป็นไร ไม่ได้บังคับให้ซื้อนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นห้ามดราม่าจ้ะ
สวัสดีค่ะ แนวทาง 88 รอบยี่กีวันนี้นะคะ 28 สิงหาคม 2563 ค่ะ สูตรนี้เดินดีกับห้องรวยเจษฎาเบสและ lotto VIP นะคะ ใช้ได้ทั้ง 3 ห้อง ดูลิงก์สมัครใต้คลิปเลยค่ะสำหรับคนที่ยังไม่มีลิงก์สมัครนะคะ แนะนำเป็นเว็บรวย .com ค่ะ เล่นง่ายถอนง่าย 100 บาทก็ถอนได้นะคะ สูตรนี้วิ่งบนรูดล่าง 19 ประตูค่ะ วิ่งบน 30 บาทรูดล่าง 1 บาท วิ่งบน 60 บาทรูดล่าง 2 บาท วิ่งบน 90 บาทรูดล่าง 3 บาทนะคะ ตามสเต็ปค่ะ หลุดแล้วให้หยุดพักนะคะ ไม่ทบนะคะ ย้ำว่าไม่ทบนะคะ รอบที่1ถึง12 ค่ะ ต่อไปค่ะ 12 ถึง 28 ค่ะ เล่นสั้นๆนะคะ เล่นตาละ 2-5 บาทอย่างต่ำนะคะ ในการรูด เล่นสัก 3-5 ตาถอนได้ให้รีบถอนค่ะ แนวทางนี้ให้ฟรีๆนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบไม่โอเค ผ่านเลยค่ะ ไม่ต้องดูนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะ เพื่อนๆก็ลองหา สูตรตัวเดียวหรือว่าสูตร3ตัวมันตัดเอาได้นะคะ เพื่อที่จะได้ลดต้นทุนนะคะ ต่อไป 44 ถึง 60 ค่ะ เล่นอย่างมีสติค่ะ จะได้ถอนทุกคนนะคะ ตั้งเอาไว้เลยว่าวันหนึ่งเนี่ย เราจะ ลงทุนเท่าไหร่ 300 500 200 แล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้าถึงตามเป้าของเราแล้วก็ให้หยุดค่ะ สมมุติเราลงทุน 500 แล้วเล่นแล้วเสียหมด หยุดนะคะ อย่าตามทุน ถ้าตามทุนส่วนมากมันจะไม่ค่อยได้ทุนนะ ก็ใจเย็นๆมองดูเลขเริ่มเข้าแล้วค่อยเล่นนะคะ ต่อไป 60 ถึง 76 75 ค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ใช่ว่าเข้าทุกตานะคะ เลขมีเข้ามีหลุดแอดลงให้เป็นแนวทางฟรีๆ ย้ำว่าลงให้ฟรีห้ามดราม่านะคะ ใครไม่ชอบกดผ่านได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ 88 รอบ ครบแล้ว 88 รอบนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเสี่ยงโชควันนี้ค่ะ ให้ได้ค่ากับข้าวก็โอเคแล้วเนอะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ